หนูดีมันด้วยจ้า
เป็นไงเด็กๆเล่นน้ำสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกมากเลยมาเด็กๆมาดำน้ำแข่งกันมาใครจะดำน้ำได้นานกว่ากันใครดำน้ำได้นานกว่าคนนั้นชนะโอเคไหม1 2 3รุบ รุบ รุบ โอ้ใครชนะใครชนะ
พี่เตียง
โอ้ตอนนี้แข่งดำน้ำกันอยู่นะ ใครจะรอดใครจะรอดใครจะรอดเอาไอติมหันหลังไอติมโผล่แล้วใช่ไหม ไอติมโผล่หรือยังโอ้โผล่กันมาหมดแล้ว อุ้ยเด็กๆเด็กๆเด็กๆดูสิมันมีเห็นไข่อะไร เอ๊ะนี่มันไข่อะไรอ่ะ
นี่มันลอยมาจากตรงนี้เนี่ยตรงนี้
เฮ้ย ใช่แล้วเฮ้ยนี่มันไข่อะไรอ่ะดูสิ ไข่อะไรก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงนี้อ่ะเฮ้ย มันสีสวยมากเลยนะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรพี่ดี เฮ้ย นี่มันจระเข้นี่นะคุณเขาหนีเร็ว เร็ว
หนีกันเถอะ
หนีหนีหนีเร็วเฮ้ยจระเข้จระเข้มาหนีหนีเร็วหนีหนีหนีมาใหญ่แล้วมาใหญ่แล้ว
เจ้าเด็กพวกนี้ บังอาจจะมาขโมยไข่ของฉันเหรอ ไม่ให้หรอกยังไงก็ไม่ให้แว่ แว่
คุณเขาเร็วๆคุณเขา โอ้ยจระเข้มาแล้วเฮ้ยเร็วๆเด็กๆเด็กๆอุ้ยเร็วๆน้องไนล์ว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำไปเลย เฮ้ยคุณเขาเขาจะโดนกัดแล้วเนี่ยสงสัยจระเข้ตัวนี้จะหวงไข่ที่วางอยู่ตรงนั้นแน่เลยเด็กๆเฮ้ยเด็กๆเร็วๆเฮ้ยตรงนี้นี่เป็นบ่อจระเข้แน่เลยพี่ติมใช่ไหม
เราจะมาเล่นทำไม
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมาใหญ่แล้วเร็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 วเด็กๆเร็วเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวมากเลยจระเข้ตัวนี้ วิ่งตามเราไม่หยุดเลยอ่ะคุณเขามานี่เร็ว เด็กๆมามีว่าจระเข้ตัวนี้มันแปลกๆอยู่นะใช่ไหมเด็กๆใช่แปลกมากเลยอ่ะเอ๊ะเราไปแอบดูดีไหมว่าจระเข้ตัวเนี้ยมันเป็นจระเข้จริงหรือว่ามีคนแกล้งมาหลอกเรา
โอเคไปดูกัน
ปะ เด็กๆเราไปจับจระเข้ตัวนี้กันอุ้ยค่อยๆย่องไปนะเด็กๆค่อยๆย่องไปเฮ้ย เฮ้ยจระเข้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มัน ป้าป๋านี่เองโอ้โหไหนมามีขอดูหน่อยพี่ติมโอ้โห ว่าอยู่มันแปลกๆเหมือนจะมีเงาอะไรปั๊บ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 
นี่เหรอ จระเข้ตัวนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ป๊าป๊าเอง
ป๊าป๊าแกล้งพวกเราใช่ไหมเนี่ย
ป๊าป๊าต้องเฝ้าไข่
ไข่อะไร
เมื่อคืนน่ะมีมังกรน่ะมาเข้าฝันป๊าป๊าว่ามีไข่ทองคำ
จริงเหรอ
ป๊าป๊าก็เลยเนี่ยจะต้องเนี่ยเป็นจระเข้เนี่ยเฝ้าไข่อยู่
อุ้ยป๊าป๊านี่
นี่ไงนี่ไงไข่เนี่ย
เฮ้ยไข่จริงๆเลยเด็กๆเฮ้ยนี่มันไข่อ่ะ
นี่แหละ นี่แหละไข่นี่แหละนี่ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะ
ไข่อะไร
เนี่ยนี่แหละไข่ที่เขาให้ป๊าป๊าเฝ้าอ่ะ
ใช่แล้วป๊าป๊า
เนี่ยจะแกะดูเหรอ
แกะดูเฉยๆนะเผื่อมันอันตราย
แกะได้เหรอ
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันทอนี่นะ
อ๋อช็อกโกแลตเหรอ
ทอซุปเปอร์ฮีโร่
อ๋อซูเปอร์ฮีโร่
ใช่ อันนี้ขุนเขาอะไร
อย่างนี้
ขุนเขาซุปเปอร์แมนเฮ้ย
เนี่ย
อันนี้พี่ติมอะไร แบทแมนพี่ติมแบทแมน อันนี้อะไรอ่ะ ไอรอนแมนอุ้ย นี่มันไข่ช็อกโกแลตหรือเปล่าป๊าป๊า
จริงเหรอดูก่อนนะ
ใช่แล้วนี่ไง
ไหนดูก่อนนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันกัดกันด้วยกันด้วย
เฮ้ย
กินเฮ้ยเหมือนกันเลย
เฮ้ย
นี่มันช็อกโกแลตแบทแมนนี่นะ
เป็นแบทแมนจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ยแสดงว่าเมื่อคืนเนี้ยมังกรที่มาเข้าฝันป๊าป๊าก็คือทีมอเวนเจอร์นี่เอง
อเวนเจอร์เหรอ ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเหรอ โอ้ย มาได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีไหมเด็กๆ
ถ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราดูคลิปต่อไปด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามต้องช่อง Nudee TV นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ